เป็นขาดแรงง่ายก็บ่อ่อนลืมศีลธรรมความเพียรรักษาไว้ บ่อ่อนไหลลาบยิ้มของธรรมเหียดเก่าของพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอน แม่นสิหลวงหรือแรงขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยทิ่ม เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่สามัคคียึดไว้อย่าได้ทิ่มเหียดข้อง สามัคคีกันไว้ คือข้าวเหนียวหนึ่งไหมอย่าได้เพศแตกมากคือน้ำถือข้าวเหนียวเด้อ สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาตกลงมาจากปากป่า กะห้องห้องอยู่น้องแผ่แล้วนะขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย บูชาดอกไม้ไหว้พระสมาทานศีล ณวันนี้ได้รับความเมตตา จากท่านพระอาจารย์พระครูวีระธรรมาภินันท์ นะด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลเขา เขตหนึ่งเจ้าวาดวัดโบรพา อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด น่าจะได้เป็นองค์ปารภธรรมอนุโมทนา ในช่วงที่พระสงฆ์สามเณร ตลอดถึงแม่ชี โยคีผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมพิจารณาอาหาร เราก็จะได้รับฟัง ธรรมะ สิ่งละอันพันละน้อยเพื่อเป็นข้อคิดสะกิดใจ นำไปประพฤติปฏิบัติค่อยกรวดน้ำในภายหลัง เพราะฉะนั้นจะได้ กราบอาราธนาพระอาจารย์พระครูท่าน ได้ปารภธรรมนอกจากนั้นพระอาจารย์ก็ยังได้นำพาญาติธรรม นำมาร่วมบุญด้วยนำของมาเข้าโรงครัวมีข้าวสารเจ้า หนึ่งกระสอบข้าวสารเหนียวหนึ่งกระสอบ น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมันพืชแล้วก็น้ำดื่ม ครับผม นอกจากนั้นก็พระอาจารย์พระครูสุตตวราธร นะพร้อมญาติโยมคุ้มวัดเสรีพัฒนาตำบลหนองว่าอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นะอดีตรองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะท่านกลับไปอยู่ นะที่วัดบ้านเกิดได้ นำพาคณะญาติโยม มาร่วมถวายภัตตาหารด้วยนอกจากภัตตาหารก็ยังเสียสละ ปัจจัยบำรุงพุทธศาสนาร่วมงานปฏิบัติธรรม และก็ งานอุปสมบท ถวายเป็นพระพรชัยมงคลนะแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา อำนาจเจริญของเราในอุปสมบท ที่วัดบ้านเก่าบ่อ หกสิบห้ารูป นะแล้วก็ที่วัดสำราญนิเวศนะอีกสามสิบสามหรือสามสิบสี่รูปนะรวมเป็นเก้าสิบเก้ารูป ถวายเป็นพระพรชัยมงคลนะให้พระองค์ท่านได้หาย จากอาการพระประชวรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรพระสงฆ์นิกรชาวไทยเพราะฉะนั้นเราสาธุการนะกับพระภิกษุพระนวกะ นะที่มีน้ำจิตน้ำใจบวชถวายแด่สถาบันพระมหากษัตริย์นะจะได้บุญร่วมกันทุกๆไปสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะนอกจากนั้นก็ นะพระอาจารย์พระครูสุตตวราธรพร้อมภิกษุญาติโยมคุ้มวัดเสรีพัฒนาในปัจจัย สี่พันสองร้อยยี่สิบแปด บาท และก็ได้รับสายทานศรัทธา จากหน่วยงานราชการ นะประกอบด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ทำการปกครองอำเภอปทุมราชวงศา นะวันนี้ท่าน นายอำเภอท่านนิกรทองจิตนายอำเภอปทุมราชวงศาของคุณนายนะท่านได้เดินทางมาร่วม ถวายภัตตาหารสังฆทานในช่วงเพลด้วย นอกจากนั้นก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอปทุมราชวงศา เทศบาลตำบลเคียงใหญ่เทศบาลตำบลดงมะยางอำเภอลืออำนาจ องค์การบริหารส่วนตำบลพนาอำเภอพนา และก็องค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียง อำเภอเสนาพนิคมนะก็เดินทางมาร่วมถวายภัตตาหารสังฆทานด้วย นอกจากนั้นวันนี้ก็ได้รับสายทานศรัทธา นะจาก คณะชาวบ้านในเขตตำบลพลเมืองน้อยซึ่งประกอบด้วยบ้านพลเมืองน้อยหมู่ที่หนึ่ง บ้านกงเหลนหมู่ที่สองหมู่แปดบ้านเหล่าขาวหมู่สาม บ้านชะแงะหมู่สี่แล้วก็หมู่สิบสอง บ้านดอนคอตุ้งหมู่ห้าบ้านน้องจอกหมู่หก บ้านน้องเอวมองหมู่เจ็ดบ้านเบียงหลวงหมู่เก้า บ้านน้อยนาเวินหมู่สิบบ้านเหล่าพัฒนาหมู่สิบเอ็ด นะได้มีจิตเลื่อมใสใจศรัทธาเจตนาบริสุทธิ์ เดินทางมาถวายภัตตาหารสังฆทานในช่วงเพลด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คงได้เวลานะอันเหมาะสมจะได้เข้าสู่พิธีการเพราะฉะนั้นเจริญพร นะญาติโยมได้พร้อมกันที่ด้านหน้า นะพระประธานเลยจะได้เข้าสู่พิธีการ นะจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย นะไหว้พระสมาทานศีล ถวายภัตตาหารสังฆทานตามลำดับขออนุโมทนาพระอาจารย์พระครูวีระ ธรรมาภินันท์ด็อกเตอร์ นะเจ้าคณะ ตำบลขวาวเกียรติหนึ่งความญาติธรรม นอกจากถวายของเข้าโรงครัวก็ยังถวายปัจจัย สามพันบาทนิพพานะปัจจโยโหตุ นะส่วนต่างๆก็ค่อยอนุโมทนาในภายหลัง นะจากนี้ไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในโอกาสนี้ก็คงพร้อมต่อไปขอกราบอาราธนา อาจารย์พระครูวีระธรรมาภินันท์ ณองค์พระธรรมกถึกได้ เมตตาขึ้นสู่ธรรมาสน์และก็ขอเจริญพร ท่านนิกรทองจิตในอำเภอปทุมราชวงศา ได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเจริญพร
ค่ะขอโอกาส หลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมด้วยค่ะ แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพ สิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำอยู่ จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสู่ใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ คู่ โลกา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐาน อยู่สอนลอน พวงข้า ปานงกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธั งภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ
ใช้ไม่ได้วันนี้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสรเนนะสา ปัญจ ศีลานิยา จามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
อะไรตั้งเลย
ตติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จามา
ชีวิตมีศีลเหมือนกับดินมีน้ำ ชีวิตมีธรรมเหมือนกับดินมีปุ๋ย ดินดำน้ำชุ่มย่อมปลูกต้นไม้พืชผักให้เจริญงอกงามได้ ฉันใดถ้าจิตใจของมวลมนุษย์ทั้งหลาย มีศีลมีธรรมแล้ว ย่อมสามารถปลูกความสุขขึ้นในจิตใจได้ ฉะนั้นต่อจากนี้ไปขอเชิญสาธุชนทั้งหลายตั้งใจสมาทานศีล นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมริยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยติสีเลนะโภคสัมปทา
สา สา
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
แม่ไว้เอาพระเขามาให้ท่านนายอำเภอจับจับมานะครับ แล้วก็ถวาย ถวายภัตตาหารสังฆทานวันนี้วันที่สิบ นะเจ้าภาพหลักแม่ลำไยบุตรจันทร์พ่อธนันชัยแม่ธีรพรคงชินวงศ์ คุณวิมลสิริกองทองคุณทันทิตาบุตรจันทร์นายวรากรบุตรจันทร์ พร้อมญาติญาติทุกๆฝ่ายรับเป็นเจ้าภาพอุทิศส่วนกุศลให้ พ่อใหญ่กันแม่เยสาบุตรจันทร์พ่อใหญ่บุญยืน บุตรจันทร์แม่ใหญ่ก้องมณีวงศ์แม่ใหญ่ตองมณีวงศ์พ่อใหญ่บัวไข โนรีรัตน์แล้วก็พ่อ ใหญ่บุญยูบุตรจันทร์พร้อมญาติญาติที่ลงล่วงลับไป ตั้งต้นบุญ ตั้งแต่เมื่อเช้านี่รับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารนี่สองหมื่น สี่พันบาทนอกจากนั้นก็จะได้ถวายต้นบุญบำรุงธาตุขันธ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งพระคุณหลวงตาพระครูภาวนาจะได้นำพาคณะสงฆ์ ตลอดแม่ชีญาติโยมไป เจริญพระพุทธมนต์น้อมถวาย บูชาคุณ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อและก็จะได้ถวายต้นบุญบำรุงธาตุขันธ์ ที่ตั้งไว้ด้านหน้าในจำนวน สองหมื่นบาทสาธุการพร้อมกันเด้อสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ต่อไปน้อมจิตน้อมใจถวายภัตตาหารสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกัน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินั
สุทินา
ง วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานังเม
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานัง
ปัจจโยโหต
ปัจุจโยโหตุ
อิมานิมยังพันเต
อิมา นิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตาน
ภัติตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ธัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ญาตกานัง
ง การกตานั
การกตานัง
ง สัพพสัตตานั
สัพพสัตตานัง
ง อิกรตังหิตายะ
อิคารตัง หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ภัตตาหาร พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ต้นปัจจัยบำรุงธาตุขันธ์
ต้นปัจจัยบำรุงธาตุขันธ์
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้า
ณ พระราชปรีชาญาณมุน
พระราชปีรีชาญาณมุนี
แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ขอพระส
ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ต้นบ
ตุ้นบุญ
ญพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้ง้บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ
และป่ระโยชน์สุขอย่างยิ่ง
ง คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
พร้อมทั้งบุรพาช
พร้อมทั้งบุรพชน
น บุรพาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในการทุกเมื่อ
ในการทุกเมื่อ
จงทุกท่านทุกค ตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องรองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โห ตุ
สาธุ เอาถวายต้นบุญใจก่อนเนาะเอาต้นบุญบำรุงธาตุขันธ์พระเดชพระคุณ หลวงพ่อที่เราได้โมทนากันตามกำลังเด้อเอาหนึ่ง สองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะขอผู้มีกำลังช่วยยกสำรับให้ท่านนายอำเภอด้วยเด้อ มายกให้เป็นยกมาว่างเพียงเป็นมาถวาย มาแม่สำนักพุทธมาแม่มายกมาเขาให้เป็น ยกมาซอยเป็นนี่มาว่างนี่เป็นมาจับ เอาเตรียมสาธุการพร้อมกันเด้อ อ่าเนี่ย หนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เอาถวายบริวารเด้อน้ำดื่มข้าวสารเป็นต้น เอาหนึ่ง สองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เจริญพรท่านนายอำเภอแล้วก็คุณนายที่โต๊ะอาหารเลยเด้อ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเจริญพรทางด้านโน้น ในช่วงต่อจากนี้ไปพระสงฆ์ สามเณรคุณแม่ชี นะตลอดผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมก็จะได้ทำวัตกิจ ในช่วงทำวัตกิจก็จะได้เป็นบุญทุกๆฝ่ายครูบาอาจารย์ฉันไปด้วยก็ฟังไปด้วย